พี่พรเย็บผ้าเหรอ
จ้า
อืมเอามาให้พาดูเย็บของใครอะ เมื่อวานเดี๋ยวนะให้ดูแป๊บหนึ่ง
เปิดมาดูเปิดดู
ทำไป ทำแต่เช้าเลยเนาะเนี่ยทำแต่เช้าเลย
ก็ มีงานด่วน
อ๋อเหรอ
เขามาเอาเสื้อไปแล้วทีนี้เขา
สมบานเหรอ
จะเขาเอาไม่ชัดเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
นั่นเห็นไหมล่ะ อืม
เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็นัดเขาให้เขามาเอาพรุ่งนี้ วันนี้ก็เลยรีบทำให้เขา
อืม เห็นไหมเนี่ย ดูสิ อันนี้เสื้อเหรอพี่พร
เสื้อ อันนี้เขาตัดแบบซาฟารี
อ๋อ เหรอ อันนี้เสื้อเนาะ
จ้ะ เนี่ยผ้านี่ลายจะสวยมากเดี๋ยวเสร็จเป็นตัวแล้วเธอก็มาถ่าย
โอ้ ลายสวยมากเลยครับเนี่ย
จ้ะ
อันนี้เป็นผ้า
ผ้าไหมพื้นบ้านเรา
ไหมพื้นบ้านเราเนาะเหมือนโฮลจัง
จ้ะ จ้ะก็ลายเขาเรียกลายอะไรลายผีเสื้อ
อ๋อลายผีเสื้อเหรอ
จ้ะ
สวยงามมากเลย
ผีเสื้อ
อ๋อลายผีเสื้อ ดีจังเลยนี่กำลังวัดแบบใช่ไหมครับ
จ้ะกำลังจะตัด
อ๋อ
อันนี้
อืม
ลายสวยมาก
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าลาย
ลายผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ตัวมันจะเหมือนผีเสื้อนะ
ครับผม อ๋อ ตัวจนผีเสื้อเนาะ อันนี้ของลูกค้าที่ไหนเอ่ยเนี่ย
ลูกค้าทางบ้านชายทุ่ง
อืม
ตัวสามตัวที่เสร็จแล้วเขา
ครับ
มารับไปทีนี้เขาใส่แล้วสวยเขามาตัดเขาตัดเพิ่มอีก
ครับ ดูสิลายของเขาเนาะ
จ้ะ ลายสวยมาก
อืม
ลายแบบ
อันนี้ใหม่แท้ๆเลยนะครับพี่พร
ไหมแท้ไหมพื้นบ้านเรา เขาเลี้ยง เองทอเอง
ครับ อ๋อ
ย้อมเองทุกอย่าง
ครับ
ไหมพื้นบ้านแท้ๆเลย
อันนี้กำลังวัดแบบอยู่เนาะ
จ้ากำลังจะตัด
ครับ โอ้เห็นไหมฝีมือพี่พร สุดท้ายเขาก็ เนี่ยมันงามมันเนียนสะอาดเนาะ
จ้ะ
อืม นี่วันเดียวก็เสร็จมั้งตัด
แบบนี้ต้อง วันเดียวไม่เสร็จ
อ๋ออาจจะใช้
เพราะมันจะมีแบบเยอะ
ครับ
มีกระเป๋าเยอะ
เพราะแบบซาฟารีใช่ไหมครับ
จะเป็นซาฟารีเชิ้ต
ซาฟารีเชิ้ตอ๋อ
จะทำ ยากกว่าช้ากว่าเพราะมันมีกระเป๋า
ครับผม
ซ่อน
อืมครับ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ของที่สมัยพี่พรตัดให้ผมไงผมยังรักษาอยู่ ไม่ได้หายไปไหน อันนี้ตัวนี้นะ
สวย
อันตัวนี้ที่เสื้อผมตัด ดูสิ ครับ
อันนี้เป็นคอจีน
ใช่คอยจีน
ขาหลัง มันทำเป็นคอเชิ้ตจะ
ครับ
สวยกว่า
หลายปีที่แล้วมั้งตอนผมตัด อันนี้เป็นผ้าไหมของลาว
ก็เรียกไหมอะไรไหม
ไม่แน่ใจไหมมาจากประเทศลาวประเทศ พี่น้องไทยลาวนะครับพี่น้องลาวเรานั่นแหละ มันไม่ย่นนะคือมันก็โอเค
โอ้ ย่นนะย่นอ่ะ
เขาไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ได้ใส่อัดกาวไม่ได้ใส่กาว เด็บ ตัวขนาดนั้นก็เอาตัวนี้ไว้วัดเป็นตัวอย่างเลย
ใช่ คราวนี้ผมขออนุญาตพี่พรในผ้าไหมเมื่อกี้สักครู่หนึ่งที่ผมเอาให้พี่พรเป็นจะตัดเป็นจริงๆผมก็อยากได้ที่ว่าอันนั้นเอาเป็นงี้นะพี่พรอันตัวนี้นะอย่างที่
ลายลงอย่างนี้
ใช่อย่างตัวเมื่อวานนะอันตัวนี้นะครับ
ชอบลายนี้สวยพี่พรลายนี้สวยมากเลยเนี่ย
จ้ะ
มัน
ที่เขา
ลายลงเหมือน
จะ
เรียกลายอะไรนี่ลายอะไรกัน
เมื่อวานต้องใส่ขยับมาข้างๆหน่อยหนึ่ง
ครับครับ
ที่คนทำเนี่ย
ไม่ตัวจะ
ผมตัวไหนก็ได้ให้อยู่ลักษณะที่ว่า
ไอ้ตัวนี้น่ะ
บริเวณ
เรียกไม่ถูก
จุดระห
ดู
สวยมากเลย
ว่าง
ความยาวจะได้ไหม
สวยคนละแบบแต่นี่ก็งาม
ครับผม
เดี๋ยวโบราณใช่ไหม
ความยาว20จะขาดนิดหน่อย
ไหมพื้นบ้านแท้ๆเลย
ผืนน่าจะเพียงพอไหมพี่พรเท่าที่พี่พรดูใน
สวยงามมากเลยตัดเป็นเสื้อสำหรับ
ก็ ผืนกว่า
อ๋อผืน
ผู้ชายสวม
ก็ได้
กว่าเหรอ
ใส่
อ๋อ
เวลามีงานบุญงานกุศลเช่น
สองผืนก็ไม่หมด ก็อย่าง ที่เขามาตัดเมื่อวาน
ใส่ไปวัดใส่ไปประชุมงานบวชงานแต่งงานมงคล
4 ผืนได้3 ตัว
อืมตัว
ใส่ได้ทุ
จ้ะ
โอ้
กงานแล้วพี่พรเนาะ
อืม
4ผืน 3 ตัว
ทุกงานเลย ให้อนุรักษ์ผ้าไทยผ้าไหม
ครับ ชอบตัวนี้มากเนาะแบบ
สวมผ้าไหม
จ้ะ
มันสวยงามมากเลยคน
เวลาไปงาน
ถ้าใส่ขวางอย่างนี้ไม่ชอบเหรอ
ที่ ไม่พออยากได้เมื่อวาน
ใส่ได้ ทุกงาน
อย่าง
มันสวยกว่า
เนาะ
นี้นะ
ครับผมมันดูแล้วแบบอย่างเมื่อวานตัวที่
ได้หมดทุก
จ้ะ
ชม
งาน
จ้ะจ้ะเข้าใจอยู่
เมื่อวานนะสวย ครับ
ไม่จำกัดงานเนาะพี่พรเนาะสวยงามใช้เวลาตัดกี่วันเนี่ย
อืม ดีเนาะมันเข้ากันพอดีเลยเนาะ
แบบลักษณะตัวนี้น่ะ
จ้ะ
โหชอบใจผืนนี้เหมือนกันนะสวยงามมากเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงประมาณสักบ่ายเดี๋ยวเสร็จจะโทรบอกนะ
ใช่
โทรบอกให้มาถ่ายรูปเอาเพราะมัน
พอถ้าเสร็จพี่พรโทรหาผมนะผมจะ
เสร็จเป็นตัวแล้วมันจะสวย จ้ะ
จะได้มาถ่ายภาพเอาไว้เนาะ งั้นก็คงจะเสร็จสิ้นเนาะพี่พรเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณมากเลยงั้นเดี๋ยวอันนี้ไว้นี่แหละผมยังไม่เอากลับไปอันนี้ก็
จ้ะ
บันทึกต่อไปไม่ต้องวัดตัวก็ตัวนั้นเป็นแบบอยู่แล้วเนาะพี่พรเนาะ
จ้ะจ้ะเอาพอดีเท่ากับตัวนี้แล้วนะ
โอเคขอบคุณพรนะสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะเดี๋ยวจะให้ดูโทรศัพท์ให้กัน
โอเค เป็นไงดูได้มาเลย เงามากเลยภายในพี่พร ภายในมันเงามากเลย
ถ้าโดนแดดยิ่งสวย
อ๋อนี่มันอยู่ในร่มเนาะ
มันจะเป็นตัวเพลงตัวเพลง
ถ้าเกิดอยู่ในแดดน่ะมันจะแบบเพลกมันนะ เนี่ยดูสิ สวยงามมากเลย เวลาเจอแดดเจอแสงสว่าง มันจะสะท้อนแสงแล้วก็ดูเกิด ความสวยงามยิ่งขึ้น สวยงามมากเลย
อย่างนี้ฮะอันนี้ก็ขึ้น
ผ้าสิ้นค่ะผูกผ้าสิ้น
ผูกผ้าสิ้นใช่ไหม
จะ
อันนี้คืออันดับแรกเราเขย่าทำไมตรงนั้นอ่ะ
โอ้อันนี้เขาเราย้อมสีมันจะได้เข้า
อ๋อ
มันจะได้เข้าได้สวยๆจ้า
ต้องยี
ต้องนี่
ครับ
ไอ้ที่จะใส่สีเขียว
อันนี้สีเขียวใช่ไหม
สีเหลืองพอเราไปใส่สีน้ำทะเลมันจะเป็นสีเขียวใบตอง
อ๋อ ยกหน่อยสิ บอสรุยเฮ้าเลย
กุมเมยเขามือสันที่เขาผ้าสิ้นค่ะ
ผ้าสิ้นเลยใช่ไหม
จ้าผ้าสิ้นอ่ะผืนละ2,000นะคะ
ถ้าทำสำเร็จอันนี้บทที่หนึ่งใช่ไหมนี่
จ้า จ้าอันนี้ที่สามแล้วจะเสร็จแล้วพออันนี้เสร็จแล้วเขาก็ไปย้อมสีน้ำทะเลแล้วก็ตัดอันนี้ออกแล้วก็เป็นลาย
ที่สามแล้ว อ๋อเดี๋ยวเล่าใหม่สิยังไงนะพี่ยังไม่เข้าใจ
โอ้ตอนแรกเขาจะ ทำเป็นสีขาวใช่ไหมสีขาวแล้วเขาไปย้อมเป็นสีเหลือง
ตอนแรก ตอนแรกใหม่เป็นสีขาวล้วนใช่ไหม
จะสีขาวล้วนเขาเอาไปเขาเรียกอะไรนะโยตนตรงนะที่เขาเว้ย
อ๋อ
สีขาวล้วนแล้วเอาไปย้อมเป็นสีเหลือง
สีเหลืองปุ๊บ
สีเหลืองซื้อแล้วเราก็ผูกเอาสีเหลืองใช่ไหม
อืม
พอสีเหลืองเสร็จเราก็ไปย้อมสีแดง สีแดงเสร็จเรา ก็พันเอาสีแดงไว้ว่าตรงไหนที่เราทำลายเป็นสีแดงเราก็พันไว้
อ่ะ อันนี้ลายอะไร
อันนี้ลายอะไรเนาะจำไม่ได้เพราะว่ามันหลายหัวอยู่
ยก อันนี้สีเดียวกันหมดใช่ไหมที่วางบนเสื่อน่ะ
ไม่คนละลายกัน
ยกดูสิครับ
คนละลายจ้าตัวแบบนี้มองยังไม่รู้หรอกค่ะต้องเสร็
อ๋อต้องเสร็จใช่ไหม
จ ต้องเสร็จต้องทนแหลมถึงจะรู้ว่ามันเป็น
อันนี้ต่อจากนั้นเราไปตัดไอ้นี่ออกอีกเนาะ
จะเราไปย้อมเป็นย้อมสีน้ำทะเลรอยตรงที่สีเหลืองเราไว้มันจะเป็นสีเขียวใบตอง
อ๋อ
เป็นสีเขียวโอ้ทำยากมากค่ะการขั้นตอนมันหลายขั้นตอนมาก
ถ้าเสร็จก็ตกผืนละ2,000
2,000จ้ะ
นี่เราต้องมาย
ขายอยู่ 2,000จ้ะอันนี้ไปยีนี่
ี ไงดูที่ตัวอย่าง
จะยีนี่นะ นี่ให้มันพองหรือทีนี้เราจะไปย้อม
อ๋อ
สีน้ำทะเลมันจะได้เข้าสวยไง มายีมันไม่เข้าใช่
มันก็ไม่ เข้าเนาะ
เออ
เออมันจะไม่เข้า
ทำยากจ้ะ
ทำยากมากเลยท่านผู้ชม
ยากค่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วผืนหนึ่งก็ตกไป2,000 2,000ถือว่าถูกนะ
2,000จ้ะ จ้ะขายอยู่2,500 บางคนเขาขาย 3,000 จ้ะ
โอ้ขายอยู่ 2,500 ไอ้คำว่า 2,500นี่สำเร็จเป็นผืนแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ ค่ะเป็นผืน
อ๋อคือขั้นตอนเบ็ดเสร็จต่อ ชุดนี้นะกี่หนถึงจะสามารถเสร็จสิ้นกระบวนการผลิต
โอ้หลายหนมากบอกไม่ถูก
อ๋อ
คำตอนมันยากมาก
อันนี้ยังไม่จบแค่นี้
ยังนี่เราไปย้อมสีน้ำทะเลเป็นสีเขียวแล้วเราค่อยเอานี่ออกตัดไอ้นี่ตัด
ตัด ตัดไอ้ที่ไอ้เขาเรียกอะไรเชือกฟาง
เราพันออกให้หมดเสร็จจะเชือกฟางออกให้หมดแล้วเราก็ไปใส่อันนั้น <laughs> ได้ยังไง
อ่ะต่อจากนั้นปุ๊บ
หล่อลิ้น เสร็จแล้วก็เอาไปใส่นั้นแล้วก็ พันเป็นในนั้น
ยกคู่กันที่สามไอ้อันเอาใบนี้ สวยงามมากเลย
เป็นลายมันมีหลายลายไม่ใช่ลายเดียวค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไปชมไอชุดที่เขาตัดออกเสร็จสรรพในวันถัดไปเนาะ
จะไว้วันถัดไปค่ะ
อันนี้เรายังไม่สามารถให้เห็นได้คือมาตัดมายียี
อันนี้ละ จะคือ มายีให้
ยีแบบนี้ก่อนเนาะ
ไว้แล้วเราค่อยไปย้อม ถ้ามันไม่ยีมันไม่เข้าสวยเวลาเราย้อมสีมันไม่เข้า
เออ อ๋อ
เราผูกไง
ยกสองอันลูกมา อืมโห
เลื่อนเรามาไหน
อันนี้สามมัดนี้กี่กิโลถ้าเบ็ดเสร็จตีเป็นกิโล
สี่ สามมัดนี่คือกิโลหนึ่งได้
กิโลหนึ่ง
ผ้าไอ้
ไหมนี่นะ
ไหมนี่กิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งแล้วเนาะ
กิโลหนึ่งได้สี่ผืนสามผืน
อ๋อนี่ได้3 ถึง 4ผืนเนาะ
จ้า3 ถึง 4 ผืน
ครับ แล้วไหม
แล้วแต่
ถ้าเราซื้อตามท้องตลาดที่สุรินทร์เขาขายหรือท่าตูมเขาขายจำหน่ายเนี่ย โลเท่าไหร่กิโลหนึ่ง
โอ้กิโลช่วงนี้น่าจะ2,000นะคะ
พัน
2,000จ้า
โอ้
2,000กว่า
สวยงามมากเอาละเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยววันที่ ตัดสำเร็จรูปต่างๆเราจะมานำเสนออีกทีหนึ่งเนาะ
จ้า
ว่ามันจะออกมาลายไหนสีสันเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามในรอบถัดไปเนาะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า จ้าต้องยี พอง
ยีให้มันพองคือปกติไหมมันจะติดกันเนาะ
ถ้ามันพองแล้วเราจะไปย้อม จ้า
ทีนี้พอเรายีออกปุ๊บมันก็พอง
จ้ามันพองแล้วเราไปใส่ย้อมมันจะได้
แล้วก็ สีมันจะเข้า
สี จ้าสีมันจะเข้าสวย เราจะได้แต่ละผืนยากมากค่ะ
ใช้เวลานานเนาะ
ใช้เวลานานมาก
เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อไปรับประกันว่าคุ้มค่า
คุ้มค่าค่ะ
เพราะว่าทำก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ
จ้า
ลงภูมิปัญญาอย่างยิ่งทีเดียวสีสันสวยงามมากเลยท่านผู้ชม
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวปลัดไปน้องโม
ลุงมาที่โน่น
เอาอะไร
140กินขนมจีนค่ะ
อร่อยเนาะสีสัน
อุ้ยขาไก่บักย้ายเติบ
ใหญ่มากเลยคุ้มเลยเนาะ
ไก่ใหญ่แท้ อุสบะ พิเศษ
เติมอีก
ใช่แบ่งกิน
รมันล้น
ตัวบางกูคลองดำมาดะ กะแบบโง่ย
ทุ่งดำบอก
ปกติมันมีอยู่ประจำ
เอาไว้ค่ะเครื่อง เออเดี๋ยวทำ
พักกินข้าวกลางวัน
จ้าแต่ยุ่มตโยตะการ ให้น้องไก่นะคะ
ตีนไก่
แต่น่ากินมาก
ต้นมันเลยเอามาแล้วจึงมัน นี่คือนี่คือตัวยงเจริญ
ชุดหนึ่ง 35 บาทเลย
จ้า
ถูกเลยแหละ
บ้านเจริญ
นี่คุ้ม
นี่ไงเขาต้องยืดให้มัน
ให้มันพอง
ทำให้พอง
ใช่
อาโยมันจะได้เข้า
อ๋อ สีมจะได้เข้าไปข้างใน
ใช่ข้างในจ้ะ
เดล่ะโมนายมาก่อนมา
แม่ด้วยนะลูก แม่มีลูกสาวนะคุณแม่แม่มีลูก
ก็เรียกฮะ วัดลูกวัดลูกวัดลูกอ่ะ
ใช่เอามือใส่อย่างนี้เลยนะ
อะไร
35.8
สาวแม่สวยสวยวันนี้แม่ไม่ได้เอามาโชว์นะลูก น้องสระหน้าก่อน
เป็นกล้วยจ้ะนี่
กล้วยครับ
กล้วยอ๋อเออคนไม่ลงก็ลงไป
บ้านช้างครับ
ครับ
ไม่ได้เสมอกินนาที
ฮะ
เขียนผู้บ้านนะครับ
เบอร์โทรก็ได้เดี๋ยวแม่เอาไปให้
ขึ้นมาตัวนี้นะ
จริงแล้ว
ประมาณจะไปครึ่งปีแล้ว เป๊ะเลยเนาะแกไม่หนักแล้ว ก็ไปกันวันนี้
พูดอะไร
เป๊ะเลย เป๊ะเพื่อน
โอเค